ไหนอะพี่ไปอย่างนี้เอาสองคนที่จับกัน
ไม่ต้องสนใจคนอื่น
เหรอ
ไม่ต้องชูสูงมากนะเดี๋ยวบางข้างหลัง
เออใช่
ครับ พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนครับ ต้องขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับ พรรคเพื่อไทยมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งจะขออนุญาต ประกาศชัยชนะ ในการเลือกตั้งซ่อมในเขตเลือกตั้งที่เก้า จตุจักรและหลักสี่ในโอกาสนี้ ขอประกาศนะครับว่าพรรคเพื่อไทยได้รับชัยชนะได้รับความไว้วางใจ อย่างไม่เป็นทางการในขณะนี้ เป็นชัยชนะของพรรคเพื่อไทยเป็นชัยชนะของอ๊อฟสุรชาติเทียนทองและเป็นชัยชนะของพี่น้องชาวจตุจักรและหลักสี่ทุกคนครับ
เอ้ย